เก็บพริก พริกปลอดสารนะจ๊ะ นี่สูตรเด็ดสูตรดี อย่าลืมใส่ถุงมือนะ เดี๋ยวเผ็ด อันนี้ไม่ได้ใส่ถุงมือ นมสด1กล่อง นมจืด ไข่ไก่1ฟอง น้ำตาลทรายแดง1ช้อนโต๊ะ นี่ ตีให้เข้ากันใส่น้ำ 1.5 ลิตร รดราด ทุก7วัน แล้วเวลาเขาออกลูกเยอะๆ แล้วก็ตัดแต่งทำสาวเขาได้เลย นี่ เนี่ยเอาไปหวานๆโรยๆขยายพันธุ์ต่อได้แล้วเนี่ย แกะเมล็ดแดงๆเนี่ย เอาไปโรยๆหวานๆ พริกปลอดสารมันกินดีนะเนี่ย คนที่ชอบพริกอ่ะ คนที่ชอบกินพริก ส่วนมากนะ ก็จะปลูกพริก เยอะมาก เหมือนเราชอบกินเปรี้ยวๆ เราก็ปลูกมะนาว เต็มสวนเลย เฮ้ เห็นไหมจ๊ะ ปลูกเองกินเอง สุขภาพดีด้วย อ่ะ โอ้ย หักไหมเนี่ย เนี่ยแกะไปโรยๆหวานๆได้แล้ว นี่ นม 1กล่อง นมจืด1กล่อง 1กล่อง ไข่ไก่1ฟองจำไว้ น้ำตาลทรายแดง1ช้อนโต๊ะ จำไว้ ตีเข้ากัน ใส่น้ำ 1.5 ลิตร น้ำเปล่า1ขวดใหญ่นั่นแหละ นี่ หูย ได้มีพริกเก็บกิน อย่างปลอดภัย ไปละ หนึ่งสมองสองมือทำ มุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลา ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน ชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ ท่องเอาไว้นะจ๊ะ